เซตรีโมทกันนะครับ มี 3 วิธีในการใช้งานก็คือ 1. การลบรีโมท 2. การเพิ่มรีโมท 3. คือรีโมททำงานปุ่มเดียวในการเปิดปิด อันดับแรกก็คือวิธีการลบรีโมทให้กด ปุ่มนี้แช่ไว้นะครับ จนมีเสียงปิ๊บ อันนี้คือการลบรีโมท ครับไม่ทำงาน ทีนี้มาดูวิธีการเพิ่มรีโมท กดปุ่มนี้ แช่นิดเดียวให้ไฟดับนะฮะไฟตรงนี้จะดับ แล้วก็กดรีโมทปุ่มไหนก็ได้แช่ไว้ ให้ดังปิ๊บ นะครับ ทีนี้มาดู ครับ ทีนี้เราอยาก ใช้รีโมทปุ่มเดียวในการเปิดปิด กันการสับสนของตัวปุ่มนะฮะว่าอันไหนปิดอันไหนเปิดงงๆอยู่ เราใช้ปุ่มเดียวคือ diff 1ขึ้นนะฮะ on ไว้ แล้วก็กดรีโมทปุ่มเดียวในพอในการทำงานครับ หยุดกดอีกทีนึงเปิดสลับปิดสลับเปิดหยุด ครับ ปุ่มเดียวพอ โอเคครับ